ไปดูมาแล้วนะครับผมกับหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Love Stuck รักวนลูปนั่นเองนะฮะเป็นหนังวนลูปนะฮะที่เป็นเวอร์ชันของประเทศไทยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการรีเมคมาจากต่างประเทศนะนี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะฮะเพราะว่ามันพูดถึงการวนลูปในวันสิ้นปีทุกคนก็คือ สามสิบเอ็ดธันวาคมอ่ะมันไม่ไปหนึ่งมกราสักทีหนึ่งนะฮะพระเอกเนี่ยจะต้องติดอยู่ในลูปนี้เรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผมก็เป็นเรื่องราวความรักนะฮะที่เกิดขึ้นเพราะว่าเฮ้ยอยู่ดีๆสองคนนะฮะพระเอกกับนางเอกนะฮะมันดันวนลูปเหมือนกันว่ะ
ผมชื่อพลอย
<laughs> ในขณะที่คนอื่นเนี่ยไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังวนลูปอยู่แต่ว่านางเอกกับพระเอกเนี่ยรู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในลูปนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าทั้งเมืองเหมือนกับมันหลับไหลทั้งเมืองเหมือนกับโดนสะกดจิต
ผมติดอยู่ในลูปเวลา ที่ไม่เคยเดินไปถึงวันพรุ่งนี้ ทุกวันของผม จะเจอเหตุการณ์เดิมๆผมก็เลยจดจำได้ทุกรายละเอียด
หรือว่ามันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมันอยู่ในภวังค์อะนะฮะแต่ว่าสองคนเนี้ยเป็นสองคนที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในแบบว่าอยู่ในลูปนี้อยู่อะไรเงี้ยนะครับผมเออทุกคนตื่นมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าพวกเขาสองคนคือแต่ละวันที่ตื่นมาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะฮะเออต้องไปดูเองว่ามันจะรักกันได้ยังไงแล้วมันจะจบยังไงมันจะออกจากลูปนี้ได้ไหมนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งหนังไทยคุณภาพแห่งปีนะฮะที่มาจาก
ชีวิตผมก็เลยเหมือนเกม อยากจะทำอะไรก็ได้ ก็ reset กลับมาเหมือนเดิม
Prime Video นะครับผมที่แนะนำเลยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจเหมาะกับการดูช่วงสิ้นปีมากๆเลยแต่ว่าหนังเนี่ยจะ stream ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะใครที่อยากจะดูก่อนก็ดูได้เลยนะเพราะว่าเป็นหนังที่ดูแล้วประทับใจอิ่มเอมใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าคือถ้าดูในช่วงแบบว่าคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยเฮ้ยมันอินมากทุกคนคือมันเป็นหนังที่เรารู้สึกว่ามันเล่าเรื่องความรักด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของครอบครัวด้วยนะฮะเรื่องของการที่ตัวเอกเนี่ยจะต้องออกไปต่อสู้ชีวิตบางอย่างอะไรเงี้ยนะฮะมีความเป็น coming of age ด้วยอะไรเงี้ยตามหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ต้องไปดูเองนะฮะรวมถึงปริศนาของนางเอกด้วยเรื่องนี้นางเอกจะดูลึกลับนิดนึงนะฮะเรื่องนี้เนี่ยจะพูดถึงแบบว่าคือตัวเอกเนี่ยจะต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยเพราะเขารู้สึกว่าอยากจะเติมเต็มให้วันที่ตัวเองจะทำอะไรก็ได้แล้วก็ต้องกลับมาอยู่ที่เก่าอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่วันว่าเขาเจอนางเอกปั๊บเนี่ยชีวิตเขาดูแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอ่านะฮะนี่คือหนังเดบิวต์ของผู้กำกับใหม่อย่างคุณดิวแล้วก็คุณรัตนะครับผมที่ได้ Benetone Films นะครับผมมา produce มาให้งานสร้างที่ดูแล้วอลังการมาก ถือว่าเป็นหนังไทยที่โลเคชันเนี่ยมันอาจจะวนไปวนมานะ แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลเคชันมันดูเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็แบบว่ามุมกล้องเอยงานแสดงงานโปรดักชันต่างๆ ผมว่ามันทัดเทียมกับหนังต่างประเทศจริงๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่างานสร้างมันแบบเฮ้ยไม่ใช่หนังไทยราคาถูกอะเป็นหนังไทยที่แบบดูมีเงินทำอะนะฮะคือมันสมน้ำสมเนื้อมากเหมาะกับการอยู่ในสตรีมมิ่งระดับ international มากๆเลยนะฮะคือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เองเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าผู้กำกับทั้งสองคนเนี่ยนะฮะมาจากฝั่งโฆษณาฝั่ง เอ็ม วี อย่างเงี้ย ฉะนั้นพวกแบบงาน setting design อะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วดูแบบว่าดูจัดจ้านดูสวยงามเลยทีเดียวนะฮะรวมถึงงานตัดต่องานดนตรีประกอบนะฮะที่มาจากฝั่งพี่ที่ทำเป็นชื่อหัวลำโพงริทึมที่เคยทำหนัง จี ดี เอช เยอะๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นดนตรีมันก็จะซึ้งๆ อบอุ่น ทุกอย่างดูเพลินตาเพลินใจอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็นักแสดงเองเนี่ยก็จะมีเจมี่เจมส์นะครับผม ซึ่งรอบนี้มาแผ่วพราวมาก แถมยังมีเซอร์ไพรส์มากด้วยนะฮะ เออตั้งแต่ฉากแรกเลยนะ เรียกได้ว่าเจมี่เจมส์ปล่อยของแบบหมดตัวหมดใจจริงๆ <laughs> ต้องไปดูเองนะผมไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าแบบดูฉากแรกแล้วแบบโหเจมี่เจมส์ขนาดนี้เลยเหรอ เล่นอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออในขณะที่จูเน่เองเนี่ยก็ถือว่ามีคาแรคเตอร์ที่ดูลึกลับมีเสน่ห์แอบลำไยตัวละครบ้างนิดนึงเหมือนกันนะจากตัวบทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาก็แสดงดีนะฮะแต่ว่าที่ขโมยซีนเลยคือน้องใบปอน่ารักมากนะฮะแล้วก็มีพี่ดูสัญญานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยแกอยู่ในหนังเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะหนังดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะรวมถึงซีรีส์ด้วยนะก็มีน้องไบร์ทอีกคนหนึ่งนะฮะที่จะเป็นเพื่อนของตัวเอกเรื่องนี้ตัวละครไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าเอ็กซ์ต้าเนี่ยก็จะมาปะปายค่อนข้างมาเป็นระยะระยะเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบเออคือมันให้ความสำคัญกับ detail เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากอ่ารีเมคของหนังฝรั่งที่ชื่อว่า The Map of Tiny Perfect Things นะครับผมเพราะว่าใจความสำคัญของหนังเนี่ยมันต้องการพูดเรื่องเล็กๆ ชีวิตที่มีความหมายในแต่ละวันอะไรเงี้ยความแบบเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามีความหมายหรือเยียวยาจิตใจได้นะอะไรเงี้ยนะครับหนังมันก็จะพูดไอ้ประเด็นประมาณนี้เหมือนกันนะนะฮะแต่ว่าตัวเรื่องเนี่ยด้วยความที่ว่าพอเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถ่ายกรุงเทพได้แบบดูมีเสน่ห์คือถ้าเป็นฝรั่งดูผมว่าเฮ้ยน่าจะอยากมาเมืองไทยมากขึ้นนะฮะคือบรรยากาศมันตรงข้ามกับ Bangkok Breaking เลย Bangkok Breaking นี่คือมันพูดเรื่อง dark side กรุงเทพสุดๆซึ่งบางทีก็อาจจะเกินจริงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรื่องนี้มันจะพูดแบบกรุงเทพในมุมตะมุตะมิสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบเป็นเมืองที่ดูค้นหาน่าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นแบบ ถ้าเอาทททเป็นสปอนเซอร์ผมก็เชื่อ <laughs> นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าขายหรือว่าดูแบบพยายาม wannabe เกินไปแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ใช้บริบทความเป็นไทยได้อย่างแบบว่าเออดูน่ารักดีนะฮะแล้วก็ต่างชาติดูก็รู้สึกว่าเออก็จะ enjoy ไปกับตัวเมือง Bangkok City ด้วยยังไงก็แนะนำให้ไปลองดูกันนะครับผมเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูง่ายดูสบาย ดูเบาๆ เนื้อหามันจะเบาๆนิดนึงแต่ว่ามันก็จะดูเพลิดเพลินอบอุ่นนะฮะดูแบบ feel good นะฮะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือดีใจตรงที่ว่าแพลตฟอร์มให้โอกาสนะฮะรวมถึงกับค่ายเบเนโทนเนี่ยก็ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ได้ทำงานโปรเจกต์สเกลแบบเนี้ยสเกลใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะที่แบบเป็นบันไดก้าวแรกของผู้กำกับอย่างพี่ดิวพี่รัฐเลยนะครับผมเรารู้สึกว่าเฮ้ยวงการจะมีความหลากหลายมีสีสันมากขึ้น เพราะว่าเราจะต้องมีคนทำงานที่เป็นคนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสมาทำงานมากขึ้น และแน่นอนเราก็เห็นเลยฮะว่าปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีของวงการหนังไทยนะฮะทั้งในฝั่งสตรีมมิ่งและฝั่งโรงหนังนะครับเป็นปีที่ผู้กำกับรุ่นใหม่รุ่นเก่ากลับมาโชว์ผลงานเจ๋งๆนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นใหม่นะแจ้งเกิดในปีนี้เยอะมาก แล้วยังเป็นผลงานคุณภาพด้วยรวมถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมฉะนั้นก็ไปลองดูนะฮะ Love Struck รักวนลูปนะครับคุณอาจจะดูแล้วติดอยู่ในลูปต้องกลับมาดูซ้ำเรื่อยๆก็ได้นะจ๊ะ <laughs>